สวัสดีค่ะเด็กๆ วันอังคารสีชมพู กลับมาพบกับครูอ้ำอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฤดูฝนค่ะ วันนี้ครูอ้ำจะมาสอนเด็กๆ เรื่องอุปกรณ์ป้องกันฝน อุ๊ย เสียงฟ้าร้องค่ะเด็กๆ ฝนจะตกแล้วค่ะ รีบไปหลบฝนกันดีกว่า ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดชี่ฮัดชี่ โอ๊ย ครูอ้ำตัวเปียก สงสัยครูอ้ำจะเป็นหวัดซะแล้วค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆคะ เราจะทำอย่างไรคะ ถ้าเราไม่อยากเปียกฝน ใช่แล้วค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันฝน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือ ร่มนั่นเองค่ะ และนอกจากร่มนะคะ ก็ยังมี เสื้อกันฝน รองเท้าบูท และสุดท้ายเลยคือ หมวกกันฝนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะจบบทเรียนนะคะ ครูอ้ำมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ชื่อว่าคำคล้องจอง ฝนตกแดดออก ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที ต่อไปเด็กๆ ท่องตามคุณครูอ้ำทีละวรรคนะคะ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปเรามาท่องพร้อมๆกันนะคะ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าอุปกรณ์ป้องกันฝนมีอะไรบ้าง อย่าลืมนำไปใช้ตอนฝนตกนะคะเด็กๆ จะได้ตัวไม่เปียกและเป็นหวัดเหมือนครูอ้ำค่ะ วันนี้ครูอ้ำจะต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ